ซีรีส์อาจจะ
อ้าว
คีบลุกคีบลุก
เบาหน่อยฮะ ครับคลิปลุกหน่อย
เอาวันนี้เป็นไงบ้างมาร่วมงานสุพรรณหงส์
ครับ ก็
ต่อไปฮะ 241 ถึง 260ครับ
เป็นครั้งแรกของเก่งเลยฮะก็ขอบคุณสุวรรณหงส์มากๆเลยครับ ที่ให้เกียรติเก่งก็
นี่เราหมายเลขเท่าไหร่
ปีนี้ได้
800 ฮะ
แบบเข้าชิง
241 260นะฮะโชว์ wristband ด้วยฮะ
สมทบชายด้วยครับใช่ก็รู้
โชว์ wristband โชว์เลขด้วย
อ่า
ดีใจมากเป็นรางวัลที่แบบ
นะฮะ ขอบคุณครับโอ้น่ารักมากๆเลย
รู้สึกว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตแบบ
ขอบคุณมากฮะ
ต้องได้มาแบบเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ฮะ
อย่างตอนเล่นเป็นจริงนะมันยากยังไง
ขอบคุณนะครับ
โอ้
ต่อไปฮะ 261 ถึง 280เรียนเชิญฮะ
ยากยังไงล่ะ ก็ อย่างแรกเลยน่าจะเป็นตัวบทครับ
261 280 ครับ
เพราะว่าตอนแรกคุยกับพี่บอส บอกว่าแบบ
รอสักครู่นะฮะ
พี่บอสแบบบทนี้ให้เก่งเลยเหรออะไรแบบเนี้ยพี่บอสก็บอกว่าพี่เชื่อใจเก่งอะไรแบบเนี้ยมันก็
ทุกคนที่นั่งเพียงพอนะครับต้องแยกกันนะฮะค่อยๆเดินนะครับ
ค่อนข้างมีผลกับตัวเส้นเรื่องอยู่เหมือนกันครับ
อืม
ใช่ก็
261ถึง 280 ครับ
เลยยากแล้วก็กดดันตอนนั้น
แต่ตอนนั้นมันเป็นเรื่องแรกของเราด้วย
เดี๋ยวโชว์ wristband โชว์เลขให้ผมด้วยนะ
เรื่องแรกเลยฮะเรื่องแรกเลยจำได้ว่าตอนเล่นแรกๆก็แบบ
โชว์ wristband โชว์เลขด้วยนะครับ
เกร็งมากแบบริมฝีปากแห้งคือน้ำลายตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ย
อะไรครับต่อไป 281ถึง 300ครับ
ใช่พี่บอสก็ค่อยๆแบบ ค่อยๆ relax ไปค่อยๆแบบละลายพฤติกรรมเราไปฮะ
อืมยังจำบรรยากาศวันนั้นได้ไหมอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยว โชว์เลขให้ผมด้วยนะ
จำได้จนถึงทุกวันนี้ฮะจำได้แบบแทบทุกฉากเสียงที่ได้ยินกลิ่นหรือว่าแบบภาพที่แบบ เราอยู่เพราะว่า มันเป็นผลงานแรกแล้วเหมือนกับว่า
อันนี้ครับตอนนี้เป็นระบบเชื่อใจนะฮะ
เรามีเวลาให้ผลงานนี้แบบค่อนข้างเยอะฮะแทบจะตลอดเวลาแล้วก็
281 ถึง300 ครับเชิญได้เลยครับเดี๋ยวโชว์ wristband ผมนิดนึงก็ยังดี
เรา มีเวลา
นะฮะ
ที่จะทำ background ตัวละครหรือว่าแบบสร้างแบบจินตนาการของเราอ่ะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราจะมีภาพจำที่อยู่ในหัวเราเยอะ
301ถึง 320 ครับเรียนเชิญครับ 301 ถึง 320 นะฮะ
อืมคุณเจฟเขาช่วยเรายังไงบ้างในเรื่องตอนนั้นที่เล่นน่ะ
พี่เจี๊ยบเหรอฮะพี่เจี๊ยบก็
เดี๋ยวโชว์ wristband ให้ผมนิดนึงนะโชว์เลขนิดนึงนะ
จริงๆ พี่เจฟช่วยได้เยอะเลยฮะช่วงแรกๆเพราะว่าพี่เจฟบอกว่า จริงๆเก่งไม่ต้องคิดอะไรเลยเก่งแค่อยู่ในซีนแล้วก็เดี๋ยวแบบเราทำผลงานนี้ไปพร้อมกันกับทุกคนอะไรแบบเนี้ยค่อยๆแบบ
321 340 ครับ
ค่อยๆเล่นไปไม่ต้องกดดันอะไร
อืมวันนี้เข้าชิงสมทบเป็นยังไงบ้างกับภาพยนตร์เรื่องแรกเล่นเรื่องแรกก็ได้เข้าชิงเลย
เดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวรอสักครู่นะเพื่อน
เออ
กดดันเลยไหมล่ะ
เดี๋ยว
ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนขอบคุณสุวรรณหงส์ที่
เลยนี่เลขอะไร 321นะ ถ้าผมนับเลขผิดไปแจ้งเตือนด้วยนะฮะ
ให้เกียรติเก่งแล้วก็
321ถึง340นะเรียนเชิญนะฮะโอเค
เห็นการทำงานของ
321 ถึง 340นะครับเรียนเชิญตรงนี้นะฮะ
นักแสดงทุกคนแล้วก็เก่งก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยครับก็อย่างที่บอกว่าตื่นเต้นมากคือครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าได้
เดี๋ยวโชว์ wristband นิดนึงครับโชว์ wristband โชว์เลขผมนิดนึงนะ
มาเฉียดหรือว่ามี เป็นส่วนหนึ่งของสุวรรณหงส์อ่ะก็รู้สึกดีใจแล้วแค่นั้นเลยฮะ
โอเคครับ 341 ถึง 360
เออ
ใช่
วันนี้บอกกับตัวเองไงบ้างเพราะว่ามันเข้าชิงเพราะว่ากว่ามันจะมาถึงห้า
ครับ
ครับ
คนสุดท้ายแล้ววันนี้แล้ว
รอสักครู่นะ 341 ถึง360นะฮะเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อน
จริงๆก็ลึกๆก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ก็ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่ๆที่ผู้เข้าชิงทุกคนก็
โอเคครับเชิญครับเดี๋ยวโชว์ wristband ให้นิดนึงนะ
แข็งหมดเลยฮะพี่ๆเก่งทุกคนเลยครับ
แล้วบอกให้เลย
อ่า
เราได้มาเป็นส่วนหนึ่ง
ตอนนี้ 400นี่ก็น่าจะทะลุระเบิดแล้วนะตอนนี้
ในนี้ก็ถือว่าแบบดีใจแล้ว ตอนที่แบบเห็นผลประกาศคือ ติดในโผก็คือ
เลข 3นะ 360 โอเค
โอ้ เห็นละแบบพี่ๆเก่งทุกคนเลยครับ
เบอร์ใช่ไหม โอเค
อย่างนี้มันก็พิสูจน์
ใช่
361ถึง 380นะเรียนเชิญฮะ
ได้แล้วว่าเราไม่ได้มีดีแค่หน้าตา
361 ถึง
ก็
พี่พูดว่า
380 ครับ
พี่พูดพี่ชมเออพี่อวยเลยลูก
เดี๋ยวเชิญรอตรงนี้
ชมอยู่ไงชมว่าหน้าตาก็ดีเอ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ
361 ถึง 380 นะ
เก่งเก่งอาจจะพูดไม่ ไม่ได้เต็มปากถ้าพี่ๆพูดแทนก็น่าจะ
อ๋อ ให้เราชม
มันรู้สึกดีใจไหมหลาย
ใครตก
น่าจะ
คนรู้สึกว่า
เลขไป
ดีใจ
นอกจากเราหน้าตาดีเรายังแสดงดีจนได้ชิงรางวัล
นะฮะเดินหาได้เลยนะครับ อันนี้ 381ถึง380นะฮะ
ครับ ก็ดีใจดีใจครับดีใจทุกคำชมของพี่ๆเลยฮะก็ฝากพี่ๆเอ็นดูต่อไปเรื่อยๆเลยครับ
เอออ่ะพี่ถามเรื่อง
คุ้มค่ากับที่เหนื่อยเนาะ
คุ้มค่ากับที่เหนื่อยเพราะว่าเป็นผลงานที่ใช้เวลาค่อนข้างเยอะเหมือนกันตอนที่ถ่ายแบบออกกองต่างจังหวัดแบบแทบทุกเดือนเลยใช่ครับ
อืม คุ้มค่าการคุกกินทุกคนเนอะ
ครับคุ้มค่ากับการโดนทุเรียน
โอเคครับต่อไป
คุ้มค่า
กัน
381 ถึง 400ฮะ
กับการที่เป็นแผลจากหนามทุเรียน
ใช่
เอออ่ะพี่ถามถึงเรื่องซีรีส์เป็นไงบ้าง
โหซีรีส์ก็
เดี๋ยวเชิญได้นะครับเดี๋ยวเชิญลูกชายได้เลยนะ 381 ถึง 400นะฮะ
กระแสตอบรับดีมากๆครับก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่รู้สึกว่า เป็นจังหวะ ดวงเหมือนกับตอนวิมานหนามเลยฮะอย่างที่บอกว่าตัวบทวิมานหนามกับตัวบทเขมจิราค่อนข้างที่จะคล้ายๆกัน
โอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับ
แล้วก็ character มัน relate กับเราค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าโชค
อืมอืมอืม
401ถึง 420ครับเชิญครับ
ดี ที่ได้รับบทนี้มาครับก็
อืม
ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยครับที่เอ็นดูเขมจิราก็
401ถึง 420ฮะ
เรตติ้งเทรนทุกอย่างก็แบบดีมากๆเลยครับเกินที่แบบเราคาดหวังไว้มากๆครับเพราะว่า
นี่จะเป็นรอบสำหรับพี่ๆที่มีลูกชายลงทะเบียนมาก่อนนะครับและส่วนพี่ๆที่ไม่ลงทะเบียนเนี่ยผมขออนุญาตดูในส่วนของเช็ค
ดูมันดิตั้งใจทำผลงานนี้จริงๆหมดไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะสำหรับป๊าป๊าออฟครับแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนแบบทุ่มเททุกอย่าง
ก่อนนะฮะเพราะเดี๋ยวมีรออยู่ฟังนะครับ
ลุยทุกอย่างไปหมดแล้วทั้งแบบทั้งความรู้ที่มีทั้งแบบแรงใจที่มีฮะ
โอเคครับเดี๋ยวเชิญครับ 401ถึง 420นะฮะ
ใช่ทุกคนทุ่มเทกับเรื่องนี้จริง
อืมอย่าง EP ล่าสุดหลายคนมองว่าเรามีแผนเราอ่อย
ๆครับ
เข็มจีราอืม
ทำมันขึงไว้ก่อน
ครับ
เออแต่จริงแล้วเราก็คือแบบ
คือยังไง
ถ้าเป็นขึงเหรอฮะ
แผนเราแผนครู
ต้องตึงขนาดนั้นใช่ไหม
มันก็อาจจะมีลูกล่อลูกชนหน่อยฮะ
ต่อไปนะครับ 421ถึง
บางทีเราจะตึงไปเกินไปก็อาจจะไม่ค่อยดี
440ครับ
เออเออเออ
เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าแบบ
เดี๋ยวเก่งมากน่ารักมากนะครับขอบคุณมากเลยเดี๋ยว
item อื่นเริ่มมาแล้ว
อ่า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 เข้าใจ
ปลากระพงกระพงอะไรแบบเนี้ยเออใช่
เออเออเออ เออ
ปลาเราเป็นปลาส้มเราจะสู้ไหม
เออ
<laughs> โอ้ยเก่งว่าปลาส้มอร่อยกว่าปลากระพงนะ
ทำไมเนื้อมันต่างกันยังไงรสชาติอ่ะ
รสชาติมันค่อนข้างที่จะมีหลากหลายรสชาติ
401ถึง 440
อืม
ปลากระพงอาจจะมี
เรียนเชิญครับ
ความหวานแล้วก็เนื้อที่แน่นแต่ปลาส้มเนี่ยมีความมัน
เออ อ่ะ
ความเค็มความส้ม
อืม เออเออ
บอกเลยว่าครบรส
441ถึง 460เรียนเชิญครับ
เอออย่างพอคนแซวพ่อครูแบบว่าอ่อย
ครับ
441ถึง
เขาปกป้องแล้วก็แบบว่ามีแผนเรารู้สึกยังไงมันเป็นจริงไหมหรือว่าคนดูคิดไปเอง
460 ครับ
ก็อันนี้แล้วแต่พี่ๆตีความได้เลย
441ถึง460เรียนเชิญครับ
ใช่ฮะแล้วแต่พี่ๆตีความได้เลยแต่เก่งบอกเลยว่า
เออ
โอเคครับเชิญได้เลยนะฮะ
EP หน้าน่าจะดูเดือดกว่านี้
เดี๋ยวเชิญผู้ชาย
ดูเดือดคือยังไงลูกดูยังไง
อุ้ย ดูแต่ซีนไหน
เราจะได้เห็นรอยสักพ่อครูแล้วเหรอหรือว่าไง
441ถึง 460 นะ
อาจจะวับวับแบบแบบ
แสดงว่าเราจะได้เห็นรอยสักแผ่นหลังเต็มแล้ว
อันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเก่งยังไม่ได้ดูเหมือนกันฮะใช
เออเราดีใจมา feedback มันเรตติ้งมันขึ้นเรื่อย
่ ดีใจดีใจมากๆเลยครับ ดีใจที่พี่ๆทุกคนเอ็นดู ตัวเขมจิรารวมถึง
461ถึง 480 ครับเชิญครับ
ตัวพี่ๆนักแสดงทุกคน เก่งน้ำปิง พี่เติ้ล
รอสักครู่นะฮะ 461ถึง 480ครับรอสักครู่
เฟิร์สวัน แล้วก็พี่ๆนักแสดงทุกคนเลยแบบขอบคุณที่เอ็นดูมากๆ ก็อยากให้ทุกคนอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆฮะอยู่ด้วยกันแบบไปนานๆเลยฮะใช่จนจบ
โอเคครับเชิญครับ
EP 12 ก็ยังอยู่ด้วยกันต่อไปครับเพราะว่าเก่งรู้สึกว่าการที่เรามาเล่นกับกระแสเนี้ยหรือว่าการที่แบบทุกคนมาให้การชื่นชม
เชิญ สวัสดีครับ รอสักครู่ครับ
หรือว่าให้การตอบรับที่ดีอ่ะ มันเห็นได้ถึงว่างานที่เราตั้งใจทุ่มเท แล้วก็งานที่มีคุณภาพอะมันได้รับการ support จริง ๆ
ๆ
ครับ
นอกจากแฟนคลับช่วยปั่นแท็กแล้วศิลปินค่ายอื่นเขาก็ยัง
ต่อไปฮะ481ถึง 500 ครับ
มาช่วยพ่อครูหมดเลยนะ
ใช
เรารู้สึก่ไงเป็นความร่วมมือในวงการวายมาก
เป็นอะไรใหม่ ๆ มาก ๆ ที่เก่งอยู่มาสักพักหนึ่งแล้ว
รอสักครู่
เออ
ก็ได้รับการเอ็นดูจากพี่ๆทุกค่ายทุกวงการเลย
481 ถึง500ครับรอสักครู่
ใช่ทุกคนแบบ
เก่งตกใจไหมเก่งตกใจไหมกับที่ทุกคนมาช่วยกันแบบปั่นแท็กพ่อครูช่วยกันแบบ
เชิญจ้า 481ถึง 500 ครับเชิญครับ
ตกใจตกใจเก่งเก่งรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่น่ารักมาก
สวัสดีครับ
ๆ แล้วก็ มันดีมาก ๆ ที่มันจะเป็นแบบนี้ต่อไปเพราะเก่งรู้สึกว่าการที่เรา support ผลงานเพื่อน
โชว์ wristband ก็ได้ครับ wristband ด้วยนะ โอเคครับ wristband ด้วยนะครับ
ๆ ในวงการเนี่ย
501ถึง 520 ครับ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะผลักดัน
เรียนเชิญครับ
วงการ BL ของเราอะไปได้ไกลมาก ๆ รวมถึงวงการแบบทุกวงการเลย
รอสักครู่นะ
ที่เป็นนักแสดงครับ
เพราะอย่างล่าสุดอย่างพี่วินอย่างนี้เหมือนกัน
ครับ
เราเป็นพ่อครูสายเวทเขาเป็นสาย
ครับ
วิทยาศาสตร์มันยังไงบ้างกับตรงนี้เข็มจีราต้องเลือกแล้วนะไม่ใช่เข็มจีราต้องรอดเข็มจีราต้องเลือก
จริงๆก็เป็นอะไรที่
โอเคครับ 441ถึง 560 เชิญครับ
คาดไม่ถึงเหมือนกัน เพราะว่าเราติดตามผลงานของวิน
มีอีกไหมครับ
มานานมาก ๆแล้ว แล้วก็
ไม่มีเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนเชิญสำหรับที่นั่งนะฮะจะเป็นสำหรับพี่ๆที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยทีละ 20ท่าน
ได้มีโอกาสแบบเจอกันบ้างตามงานอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ วินก็ได้แบบ มา support ตรงแบบ part ของเขมจิราด้วยอะไรมาเล่นกับ
เดี๋ยวพี่ๆที่ไม่ได้ลงทะเบียนเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเช็คที่นั่งก่อนว่าพี่เหลือเท่าไหร่นะฮะ
น้องแล้วก็ส่งมากระลองมาให้ผมมาให้น้องอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ใช่ก็รู้สึกว่าแบบน่ารักมากๆน่ารักมากๆครับ
อ่า แล้วถ้าวันหนึ่งก็ทำมากระลองเอาใจเข็มจีราเป็นรถปลาส้มเราอะ
อุ้ยยินดีนะผมว่ามันน่าจะเป็นอีกหนึ่ง part ที่เซอร์ไพรส์มากๆ ที่แบบปลาส้มสามารถไปอยู่ในมากะลองได้
มันก็ มันจะทำได้เหรอ
ครับ
เออ
อาจจะทำได้อาจจะทำได้เก่งว่านะ
อ่า อ่ะสุดท้ายแล้วพี่อยากให้ฝากเข็มจีรา EP หน้ามันจะแซ่บกว่าเดิม
ครับ ก็ขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ เวลา3ทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่องวัน 31 แล้วก็สามารถดูย้อนหลังทางไอฉีอี้นะครับ เวลา4ทุ่มครึ่งครับผมบอกเลยว่าเขมจิราต้องรอด EP หน้าเนี่ย รับรองสนุกแน่นอนครับ แล้วเราจะได้ไปดูด้วยกันด้วยครับ
โอเคครับ
ใช่
โอเค
ขอบคุณครับ
เอา
insert จ้า
insert พี่ๆ insert
ครับ
เดี๋ยวน้องจะเข้าไปลุ้นรางวัลแล้ว
ครับ
เก่งต้องนี้นะต้องไฟนะเก่ง ต้องไฟ
เอายากเอายากเอายาก
อ่ะเก่งกล้องพี่เก่ง อ่ะเก่งเก่ง เก่งกล้องพี่ลูกเออแป๊บนึงอ่ะเออเออพ่อครูมองกล้องพี่หน่อยเออไม่ใส่แว่นไม่มองพี่
ต้องมุกแล้วต้องนิ่งแล้ว
เดี๋ยวพี่ที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะเดี๋ยวขอทีละ20บริเวณนี้เดี๋ยวไม่ต้องแจ้ง
เข้าแล้วจ้ะ